หลักสูตรนะคะที่ครูแตนสอนอยู่ที่สถาบัน Mental Kids ตอนนี้ หลักๆนะคะก็อยากแนะนำหลักสูตรนะคะที่ครูแตนสอนอยู่ที่สถาบัน Mental Kids ตอนนี้นะคะก็จะเป็นสอนเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการของเด็กนะคะใน ได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะด้านสังคมด้านการสื่อสารนะคะเหล่านี้นะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการสมวัยนะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการเรียนรู้นี่เรียนรู้อย่างไงเรียนรู้ของเราจะต้องเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะครูแตนก็ อยากให้ทุกคนนะคะเข้ามานะคะอาจจะมาดูที่เพจก็ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นที่ใต้ใต้คลิปให้ดูนะคะสามารถ กดเข้าไปดูในเพจไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์หรือว่าติดต่อ INBOX เข้ามาสอบถามเราก็จะมีแอดมินเพจหรือว่าบางครั้งครูแตนก็จะเป็นคนตอบเองนะคะส่วนมากครูแตนจะตอบเองทุกๆคำถามนะคะ ไม่งั้นก็ฝากแอดมินเพจนะคะแอดมินเพจก็จะเอามาถามครูแตนนะคะนอกจากที่สถาบัน Mental Kids ที่มีครูแตนแต่ก็ยังมีนะคะคุณครูนักจิตวิทยานะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะคะในด้านการให้คำปรึกษาตั้งแต่การเลี้ยงดูนะคะการจัดการกับพฤติกรรมของลูกๆนะคะในแต่ละช่วงวัยนะคะก็จะมีดรแอมนะคะก็จะมีครูดิ๊กนะคะในการจัดการ เกี่ยวกับพัฒนาการนะคะโอเคค่ะวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคุณครู ต่อเพิ่มนะคะในคลิปถัดไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊าย